ซื้อเขาก็เลยเห็นจำได้ว่าคุณยายอยากได้ลอตเตอรี่ก็เลยซื้อมาให้ได้เลข414ยายชอบไหม414
เออชอบอยู่
ตอนแรกยายว่านี่เด้ยายชอบอัน
สี่
145
เออเออเออ
145 อันเลขความฝันน่ะนะแต่ว่ามันไม่มี
เออ
มันมีแต่414ก็แล้ว414มาให้ อยากได้4อัน145อีกไหมยาย เผื่อเจออีกนะเผื่อเข้ามาขายจะได้ซื้อให้อีก145
45เชื่อดี
45ซื้อแล้วนี่
อืม
อ๋อ ใครซื้อให้ยายซื้อเอง
อันแม่มันโทรให้
อ๋อได้แล้วนี่45
ได้เลย
อ๋อพอดีอันนี้ได้ 41 445อันนี้ได้
445 เอาว่า 145มันไม่มี
หายากเนาะ145
มันไม่มีเลยได้445เลยหาเลย
445
อ่า
มันเป็นตรงกับความยายเอ็นความฝันของยายที่ยายชอบ
เออ เออจะได้งอนไอ้มึงมองมาให้นั่นแล้วก็เลยว่าชอบ145 เลยมันไม่ได้เลยได้445
อืม อัน ครับ 145ไม่ได้ก็ได้445ก็ยังดีเนาะยายเนาะ
เออ
อันนี้แอดมินได้มา414อ่ะอยากให้คุณยายเอาไปนอนเสี่ยง
เออ
เอาไปนอนทับเนาะยายเนาะเผื่อฝันดี
เออ
อืม อันนั้นฝันตั้งแต่เด็กหน่อยเอามะม่วงมาให้นั่นก็มิดเลยนะยาย
ฝันหลายวันแล้ว
อืม ยายฝันแต่รอบก่อนที่ว่าเด็กน้อยเอามะม่วงมาให้
เอ อไป ลงตะไห้ก็โรงเรียนไปโรงเรียนเด็กน้อยน่ะมันซื้อมะม่วงมาให้
อ๋อ
ลูกมันก็ถือเป็นพวงหอยมาแสวงมาเองก็นางก็หลอกมันเอามะม่วงมาให้ยาย
อ๋อครับ
เอามะม่วงสุก
ครับ
ห้าลูก
อืม
เออ
ฝันตั้งแต่หลายวันมาเลยเนาะยายเนาะ
ฝันตั้งหลายวันแล้วตั้งแต่เบื่อออกงวดเร็ว ได้ 2-3 วันก็ฝัน
อืม อ๋อครับ
ทีนี้ก็เลยไม่ฝันอีกแล้วหายไปแล้ว
อืม เด็กมันจะอยู่เลยเหรอว่ายายตัวเนี้ยเนาะ
อยู่ไปแล้วอ่ะมันยังเห็นฝันอีก
อืม อืม
แต่ว่า เลขนี่แหละ ท่านพูดอ่ะพระเทศน์นี่แหละท่านพูดอ่ะ2002
อ๋อใครว่ายาย
นั่นแหละ อาจารย์นี่แหละ
อาจารย์นี่ท่านว่า
อาจารย์เดียว
อืม
2002
แกบอกตั้งแต่วันไหนยายท่านบอกตั้งแต่วันไหน
บอกวันก่อนนี่
อ๋อ
เป็น วันก่อนวันก็วันนี้2 วันนี่
อืมครับ
ก็บอกแล้วก็โทรไปหา
อ๋อครับพอแต่อาจารย์ท่านบอกปั๊บยายก็รีบโทรมาบอกเลย
เออนั่นแหละเท่านั้นแหละก็เริ่มดูอีกดอกเท่านั้นแหละท่านพูด2002
อืมครับไม่บอกถ้าไม่บอกแอดมินเนี่ยก็จะลืมนะยายเนาะ
ก็จะลืมเนี่ยเองก็เลยบอกกูกาก
อืม ครับ
ก็เลยท่านพูดเท่านั้นแหละพูดมากเรา
อ๋อ
2002คือไปค่ะ
ครับ
ถ้าพูด
อืม
ท่านไม่พูดมากแล้ว
อืมครับ แต่ว่าท่านจะกว่าจะพูดได้นี่ก็ยากนี่เนาะยายเนาะ
โอ้ยท่านพูดจะนานจนกว่าท่านจะได้พูด
อ๋อครับ ยายไปเปิดพัดลมนี่ร้อนเปิดพัดลม
เปิดก็มันติดอันนี้พัดลมต่ำ
อ๋อพัดลมมันต่ำ
ไม่อยากเปิด พัดลมหน่อย
อืมเออว่าจะซื้อผ้าเขาไม่เขาตัดอันนี้ให้ก็ไม่ได้ซื้อสักที ผ้าไม่ได้แวะไปซื้อสักที
ร้อน
มันร้อนนอนแล้วมันร้อนไม่ยายผ้า
ร้อนเองเอาจะพาอันนู้ถู
อ๋อมันต้องหาผ้าปู
มันต้องวันตลาดนัดเลยพาเขาไม่อดไม่อยาก
ต้องไปซื้อตลาดนัดนี่ยาย
ตลาดนัด
อ๋อครับ แล้วก็
แม่มันก็ไม่ได้ไปทุกที
แล้วก็จะได้ มีเวลาก่อนเดี๋ยวจะไปหาซื้อผ้ามาให้ยาย ไม่ค่อยว่างได้ยายวิ่งทำคลิปก็เลยไม่ว่าง
โอ้ยไปจนถึงว่ามันขับรถไปรอดเนาะ
อืม
มันขับรถไปไกลเอง
ก็ครับไปไกลนิ่งมีธุระต้องไปเนาะ
ครับอยู่ดีได้รถเล็ก
ครับอืม ที่นี่นิน อันตัวเน้นยายยังไม่ได้บอกเลยเนาะตัวเน้นเลขความฝันเลขอาจารย์นี่นะ ท่านได้บอกไหมว่าเน้นอะไรอย่างงี้ท่านได้บอกไหม
ท่านไม่เห็นพูดได้ท่านจะว่าจะ2002ตื่นไป
อ๋อแค่นั้นนะ
แต่ว่าอันก่อนเนี่ยอันหนึ่ง
สี่
441 นี่
สี่สี่หนึ่ง
441
ข้าวสาร
กันก็ ท่านก็ ย้ำอีกเองท่านก็ว่าเอง
อ๋อครับ
มัน ก็ไม่ใช่ท่านที่นั่นดอก คือว่า คนตาย
ครับ
เขาเอารถไปถวาย
ครับ
ที่ไอ้หกล้อไอ้ มอไซค์พ่วงเนี่ย
อ๋อ
ไปถวายให้คนตายห
ครั่บ
วงเขาห่วงรถเขาฝันอะไปถวาย ท่านนี่ก็ลาคำนะไอ้รถนี่นะมันร้อง
อ๋อครับ
มาร้องเลยอาจารย์นั่นก็โอ้ใครมาขโมยรถไหนวะ
ครับ
ท่านก็เลยไปดูก็ไม่เห็นดูก็ไม่เห็นมีใคร
อืม
มันรถมันร้องมัน
อ๋อ
เลยไปดูทะเบียนรถ
อ๋ออัน441นี่นะ
441 นี่เลยท่านไปดูทะเบียนรถ
อ๋อ อืมเอาง่ายๆว่าเป็นเลขคนตายเนาะยายเนาะ อืม
เลยว่างี้
441นี่นะเนาะ
441
อืมแต่ว่าอันที่บอกล่าสุดนี่20นี่เป็นเลขของท่านเองเลย
อันนี้ของท่านเองดอกอันนี้ท่านคนละคุณไง
อืม อืม
อันหนึ่งอันคุณอาจารย์หนึ่งอันหนึ่งมีอาจารย์หนึ่งไอ้ 2002 นี่
อืมอัน ครับอันที่ว่าบอก20นี่อาจารย์ที่บอกประจำ อ๋อ
ท่านเคยบอกถูกนะ
เออเอออาจารย์ที่ท่านเคยบอกถูกเนี่ยนะ
นี่แหละ2002นะ
พวกนี้ท่านบอกหน่อยได้หน่อยยาย
ไม่พูดนะพูดยาก
อืม
20เนาะ
บอกตัวเดียวเลย20อืม 20
2002
อืมครับวันนี้ก็ซื้ออันลอตเตอรี่มาฝากยายเนาะ414 45ยายมีอยู่แล้วนี่
นี่แล้ว
อืมเผื่อยายเอาไปนอนทับนอนเสี่ยงเนาะเผื่อฝันดีเนาะยายเนาะ
เออ
อืม ถ้ายายฝันดีไงก็โทรบอกแอดมินได้เลยยาย เผื่อ
เออ
บนบานแล้วฝันดีฝันไปได้กินได้อยู่ อืม <laughs> อันที่ว่ายายฝันตั้งแต่ช่วงต่องวดที่ว่า เด็กน้อยนั่นเอามะม่วงมาให้นั่น ยายฝันอะไรเพิ่มเติมอีกไหมยาย
ไม่ฝันเนี่ย
อืม
ไม่ฝันฝันหลงมันก็ไม่ฝันไม่รู้เรื่องเลยแต่ขนาดนี้
อืม ครับเงียบเลยนี่ยาย
เงียบจ้อย
อืมครับแต่พ่อก็ไม่มาเลยนี่ยาย
รับรองก็ไม่เห็น
อืมครับช่วยกันถาม
ค่ะ
อืม
โอ้แต่ว่าอั่น
รับรองก็ไม่เห็นมา
คุณยายเอาเลขปู่ไปเสี่ยงนี่บ่ฝันอีกเลยเนาะค่ะเนาะ ฝันตั้งแต่ตองวดพุ่นเนาะค่ะคุณยาย
ฝันตั้งแต่ตอนงวดนู้น
อืมครับ ส่วนตัวนี่ยายชอบตัวไหนกว่ากันครับอันที่ว่าบอกมานี่ยาย
ชอบไอ้4 4 4 4 1ไอ้ 445นี่เลย
อืม
ค่ะ
อัน
เกิดความฝันเองเนาะ
อืมอัน145เนี่ยเนาะ
นี่สิฮะความฝันเองก็ชอบเอง
อืม
แล้วก็441เนาะคุณยายมักเมื่อกี้นี่
อืม
ก็ได้มาให้คุณยายใบหนึ่งเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเป็นตัวกลับนะคะเป็น414
อืม อืม
ค่ะ ก็บ่แน่เนาะบ่เทื่อมาหามนะคะ
อืม ครับ ยายนั่น
แต่ความฝันเองก็เลยชอบไปเอง
ครับ
คิดถูกกี่ทำอะไรก็ฝันอย่างไรก็ชอบอย่าง
อืม ยาย
แต่ว่าบ่ฝันเห็นตาพร้อมอีกเลยแม่นบ่ค่ะงวดนี้
ไม่ฝันอย่างว่าไม่เห็นแต่พ่อมาเลยเนี่ย
อืม
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าแปลกเด้แต่ว่าคุณยายฝันว่าได้ของแต่ตองวดเลย
เออ
เหมือนงวดที่ผ่านมาฝันว่าได้เกี่ยวข้าว
แต่ว่า ฝันว่า เขาเอาของมาให้อย่างนี้ มะม่วง
ค่ะ
คนมาหลายเลยแล้วก็มีคนมาไอ้ทุ่งมันก็มานั่งแอบที่ข้างนี่
อืมครับครับ
ไอ้แอดก็มา
ครับ
ก็เลยฝันขนาดนี้ ฝันว่าเขาเอามะม่วงมาให้ไอ้ทุ่งนั่นก็มาเอสมันก็มาทางนี้ไอ้ทุ่งมาทางนี้
อืมครับ อืม อ๋อครับ
ไอ้เองก็เลยนั่งอยู่ในกลางนี่
อืม ครับ
ก็เลยฝันขนาดเลยหายหยับไปเลยไม่ฝันอีกหรอก
ค่ะ
อืมมันสิออกแล้วยายเนาะ
บ่แม่นอยู่แล้วบ่เนาะ
เออ
ฝันไอ้ในทุ่งมันก็จะถูกเหรอ
เออเนี่ย
เอสได้ก็เคยฝันเห็นไอ้เอส
แต่ว่าที่ว่า
ไม่ใช่คนตายเลยนี่ฝันเห็นคนดีนี่ไม่มี
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ตายหรอก
ไม่แน่อาจจะไม่มีศูนย์เนาะ
อืม เออ
ค่ะ
จังว่า
ใช่ๆ
แต่ว่าอาจารย์มี20
นี่มันขัดกันกับความฝันยายเนาะ ยายไม่ได้ฝันเห็นคนตายแต่ว่าอาจารย์ให้ 20
ไม่ฝันเห็นคนตายเลยหมดนี่
หรือว่าก็แนวทางที่ให้มาถูกแล้วเพราะว่าได้บกม่วงเนาะค่ะเนาะได้บกม่วงหาหน่วยหาลูกนะคะ
อืม
ม่วงห้าลูกเล็กน้อยเอามาให้ มันกระซิบกับแหวงเล่นมาอย่างนี้ มันก็เพราะมันกระแหวงหงายคนนั้น
อืม อืมครับ
เล็กน้อยผู้ชาย
เด็กน้อยผู้ชายอ้วนนี่นะยาย
อ้วนขาวก็
อืม
อยู่ก็หลุมใจ
อยู่ก็ร่มไส้นะนี่
ใจโรงเรียนอีกนี่นะ
ค่ะ
เขาว่าเป็นภูมิแดงในยายตรงนั้นนะ
เขาว่าแรงดี
อืม
หลุมใจเขามี
เจ้า
ศาลดีนะ
มีเนี่ย
อืม
แล้วก็มีจอมปลวกใหญ่ๆเนาะ
เออเขาอยู่ตรงไหน
อืมเจ้าที่แรงในตรงนั้นเนาะยายเนาะ
อืม เองก็เลยแบบเอามะม่วงก็มาหลงหัวหรอก
ครับ
มันก็หันหลังกัน
ค่ะคุณยายได้รับแล้วเนาะ
เอาเลยมะม่วงน่ะจับแล้วมันก็นั่งถืออยู่หัวเราะ
ค่ะ อืม
หัวเราะก็มันก็ไปนี่
ค่ะ
หันหลังไปนี่
แนวทางของคุณยายสายนะครับผมเนาะเลขความฝันและก็เลขอาจารย์นะครับโค้งสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเด่นบนล่างนะครับผม145แล้วก็441นะครับผม ท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอกันเอาไว้เลยนะครับผมเนาะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ